ตามต่อ EP ที่ 4 กันนะคะ ไหวไหมลูก สิวอุดตัน สิวฝัง สิวหัวเล็กหัวใหญ่ สิวติดสาร สิวแบบนี้ก่อนจองคิวมากด พี่กุ้งกดสิวแนะนำอย่าง จากใจเลยนะคะ มันจะทำให้เรากดได้ง่าย ก็คือหนูต้องพอกละลายหัวสิว กับมาร์คสาลาย เพื่อสร้างผิวของเราให้แข็งแรง ถ้าผิวแข็งแรง เวลาที่พี่กุ้งทำการกด ลงไม้กดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้หัวสิวออกได้สวย ออกได้หมดในเม็ดที่เรากด แล้วก็ผิวของหนูจะสมานได้ไว การอักเสบก็จะลดน้อยลง การทิ้งรอยสิวก็จะน้อยลงนะคะ และถ้าหากว่าเวลาเราเป็นสิวลูก เราปล่อยมันอยู่ในผิวเรานานๆ มันฝังอยู่ในผิวเราลึกๆอย่างเงี้ยค่ะลูก เวลาหาย มันจะเป็นจ้ำๆม่วงๆค้ำๆนะคะ เขาเรียกว่าผิวช้ำ อันนี้คือเกิดจากสิวพวกนี้ค่ะลูก มันเข้าไปกินผิวเราเรื่อยๆ มันทำให้ผิวของเราอ่อนแอ แล้วพอเราเอาหัวสิวออกก็เลยเป็นรอยนะคะ ถ้าว่ารอยจากน้ำหนักมือหรือรอยจากการกด อันนี้จะเกิดขึ้น ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะหาย เพราะเป็นแค่แรงน้ำหนักมือเฉยๆค่ะ เราไม่ได้ทำให้ผิวถลอก แต่ถ้าเป็นรอยสิว รอยช้ำ รอยจ้ำม่วง ก็อยู่ที่ผิว บางคน 3 วัน บางคน 7 วันนะคะ บางคนก็เป็น อาทิตย์ บางคนก็เป็นเดือน แล้วแต่ผิว แต่ถ้าหากเราดูแลนะคะ ทาครีมแบบพี่กุ้งแนะนำ 3-5 วันนะคะ ผิวรอยช้ำ รอยจ้ำม่วง หรือว่ารอยสิว ก็จะจางลงแทบไม่ทิ้งรอยสิวนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรากดสิวเรียบร้อยแล้ว เราจะเช็ดทำความสะอาดผิว อันนี้ออกหมดเลยนะคะ ด้วยน้ำตบผัก แล้วก็ตัวที่พี่กุ้งแนะนำว่าให้พอกก่อนจองคิวมากดสิวก็คือละลายหัวสิวกับมาร์คสาหร่ายนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้หัวสิวหลวมกดได้ง่าย สมานผิวลดการอักเสบการระบมผิว แล้วก็ตัวที่ไม่ทิ้งรอยสิวก็คือตัวยางลบทาเป็นประจำเช้าเย็น เรากดสิวปริมาณมากเม็ดอย่าลืมนะคะ น้ำโสมแต้มสิวช่วยลดการอักเสบของผิวค่ะ